สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของน้องดักกะคันไม่ก่อนซ้อกุ้งช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะ
เอ อ เออ มันเป็นเอ่อคอนเซปต์ช่องใช่ไหม
ใช่
มูแรงค่าชมจากบาทร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบาทครับผมบัตรแข็งอยู่ที่ร้อยยี่สิบ
ใช่ บัตรแข็งร้อยยี่สิบไปสามพันใบแล้วนี่
อืมอืมฮะไปนังอัปโหลดพื้นที่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับบ้านพัก รีสอร์ทต่างอากาศของน้องบอมแบม วันนี้ได้ที่ดีเลยนะคะพี่น้อง กว้างอยู่ น้องบอมแบมและน้องปีและน้องเปียก เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็วางให้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ชุดลงมาแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะพี่น้องผ้ากระปุยแล้วสามชั้นนะครับพี่น้องเอ้ยไผสิซื้อผ้าให้น้องใหม่เพิ่นผ้าไปเบิดละโอ้ยอีตนน้องเนี่ยบ่ทันมีเงินซื้อผ้าให้ใหม่อยู่ <coughs> แม่นไผสิอีตนซ้อกุ้งกะมาครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทพี่เปาเพิ่นเอามาขาย นี่นะครับผมอยากได้ผ้าผ้ายางอย่างนี้มันจะทำให้มันนุ่มขึ้น มันจะไม่แข็งกระด้างนะคะถ้าซื้อก็ซื้อสี่ผืนพอดีพันหนึ่งโอ้หาเงินพันกันเด้อพี่น้องเด้อหาเงินพันซื้อให้น้องก่อนเหตุงานประมาณสามมือครับพี่น้องเงินพันได้แน่นอนรวมหักค่าใช้จ่ายจ้าเสร็จแล้วครับพี่ นี่แหละจ้ะที่อยู่ของน้องบอมแบมไพมากอะหันหน้าเข้าลำโพงอยู่ซ้ายมือเลยจ้าเต้นอยู่หลังเต้นหลังอยู่รถขนเต็นขนนะครับนี่ก็เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้ก็ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้จะแล้วแล้วยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ก็รอแค่พัดลมลงมานะครับพี่น้อง มีหยังกะว่ามาได้นะคะ สอบอยากเว้าหลายดอกเว้าไป คนทำงานคือทำงานนะพี่น้องแต่ว่าคนบ่ได้เฮ็ดงานก็คือจั่งที่รู้จักหั้นล่ะ คนทำคนทำงานเขาจะไม่พูดคนพูดเขาจะไม่ทำงานนะครับพี่น้องนี่แหละ อันนี้คือเสร็จแล้วอันที่เห็นนั่นโล่งๆสิ คือปล่อยให้ลมเข้าเลยพี่น้องเด้ออย่าดราม่าอย่างไร ส่วนผ้า เราจะซื้อผ้าใหม่อยู่พี่น้องโอ้ผ้ากระแพงโหดเม็ดละเม็ดละสามสิบบาทผ้าฟ้าขาวเด้อ ใหม่หนึ่งก็ตกเจ็ดร้อยกว่าบาท หาเงินซื้อโอ้ยใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องปิดให้มิดนะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำฝนมันไหลลง ผ้าก็ยังให้ได้เปลี่ยนใหม่โอ้ยอุกอังเด้ สิเบิดจักบาทเนาะ ใครสิใครสิใจดีครับผมแม่ฮักคนไหนใจดีก็ เต้นละ สองพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องเอ้ยซื้อใหม่ ถ้าบ่ซื้อใหม่ซื้อแต่ผ้าอย่างเดียวก็แปดร้อยกว่าบาทค่ะเฉพาะค่าเต็นท์มันก็ได้อยู่นะพี่น้อง แต่บ่ได้แค่ผ้าใบมันไปเบิดแล้ว หายใจนำบ่ทันโอ้ย อืม มันเบิดสิเบิดเป็นหมื่นบ่คันซ้อซื้อใหม่นี่ ลงทุนใหม่นะคะก็หมด เหยียบหมื่นนี่ล่ะ ซื้อได้ไหมซื้อได้ครับพี่น้อง เพราะต้องซื้อผ้าใหม่มาเย็บ เย็บผ้าห้าเมตร ห้าเมตรนิดๆ ผ้าหกเมตร หกเมตรสองผืน เพราะว่าหน้าฝนอาจจะไม่ได้กางอย่างนี้ให้นะพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนมันอาจจะได้แยกเต็นท์อยู่เต็นท์ใครเต็นท์มันมันจะ รักษาง่ายกว่ากัน แต่ว่าหน้าร้อนอย่างนี้มันก็ยังเปิดได้พี่น้องหน้าฝนมันต้องปิดมิดชิดแน่เพราะว่าเผื่อฝนตกลงมาน้องก็จะได้อยู่ของน้องนะครับพี่น้อง กลางมันยังไม่ได้หัวอย่างเนาะ นี่คิดรอหน้าฝนนะฮะเพราะว่ามัน ใกล้เข้ามาแล้ว ฝากให้เด้อไผสิมาดราม่าช่องซ้อกุ้งกะ เชิญครับผม นี่แหละเบิ้ง อัปเดตรีสอร์ทกลางทุ่งก็ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ รีสอร์ทเคลื่อนที่ของซ้อกุ้งนะคะ ห้องน้ำก็คือโอ้ยไกลนะครับห้องน้ำไกลพี่น้องมันนี่ห้องน้ำไกลแห้ง อุกอ่างนี่แหละครับผมฝากฝากถึงเจ้าภาพหลายๆคนนะครับผม เอ่อหมอลำเพิ่นหลายนะครับสองสามร้อยคน หาห้องน้ำห้องท่าให้เพิ่นเด้อน้ำเนื้อมันก็อาบเป็นอยู่ครับ ด้านโน้นก็ น้องออนะคะยังไม่เสร็จ ส่วนเวทีเราก็ เต็มที่แล้วค่ะแข่งขันใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่คือรอค่ะ ได้แต่รอรอรอ รองเท้ามีขายนะครับรองเท้ามีขายคู่ละแปดสิบบาทครับรองเท้ามีขาย ช้างดาวอย่างดีครับรองเท้ามีขายครับรองเท้าช้างดาวอย่างดี นันยางคู่ร้อยยี่สิบครับช้างดาวคู่ละแปดสิบครับมีขายครับมีขาย มีทุกไซส์ทุกสีทุกเบอร์นะครับผม ดาวเทียมแล้วก็มีขายครับผมราคาส่งอยู่ที่แปดสิบห้าบาทราคาขายอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะครับ รองเท้าเรามีขายครับผมรองเท้าเรามีขายเชิญได้นะครับผมยินดี มันเคยซื้ออยู่บ่ถามมันเนี่ยนะ นี่ว่าเหรอ หายใจได้มาทันเมียเจ้าของ มันไปกินกาแฟดีกว่า ฮะ เอา
งานคือแล้วแล้ว
<laughs>
กินเพื่อ
เอายังเหลืออยู่เลยเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่เหลือห้าหลังแล้วกันลูกพี่
ซอกเต็ม
แต่หาหลังมันชิวๆมันหาหลังนี่นะ
เขาก็ว่ายี่สิบห้ากิโลสิฮอดงาน
เฮ้ย
ฝนตก
ใคร
ไฟโก้รถไฟโก้เลย
เออเป็นหยัง
มาไป
มาแล้ว
โอ้ยขึ้นนอดขาดแล้วครับอวดอวดไปท่วงกันกับพญาเบิ่มอยู่มื้อน่ะ
ว่าว่าบ่ปากบ่ว่าว่า
ตัวเพิ่นเลยบ่เว้าโอ้ยรถไฟนี่ก็บ่เหี้ย
ว่าว่าว่า ว่าไปก็คือเก่าเฮาบ่แม่นเฮาบ่ทวงเขาทวงจักเทื่อแล้วเขาทวงจักเทื่อแล้วจำตั้งแต่อีตานั่นขี่รถนำดากเขาได้บ่
อืมๆอยู่
ขี่รถไปทวงพุ
บ้านอันอยู่วัดนกวัดไก่ต่อ
เออเขาทวงกันไกลสางไกลต่อตั้งแต่มื้อใดตั้งแต่ลอยกระทง จนสิสงกรานต์แล้วเนี่ย คิดเอาละซ้ำนั่นล่ะ
บ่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 อันนี้ อันนี้มันมันดังอวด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 แออวดแอ
บ่แม่นเขาอันอันนั้นคือ
อันนั้น อันนั้นมันคนละอย่างกัน
การไม่ใช่การรักษาคือตั้งแต่เริ่มอาการแม่นบ่
แสดงว่าเขาเฮ้ยแม่น
ตั้งแต่เริ่มอาการคือจังเฮาเป็นไข้ตัวร้อนเฮาบ่กินยารัด เป็นไข้เติมจักมื้อบัดนี้หลายมื้อเห็นบ่นี่สภาพ นี่ใครกินกินไข่อันยารัดคือจังซ่อมรัดนั่นคือบ่เป็นหยังวะนี่เห็นบ่ เอ้ยยังว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็ไปก็ซ้ำนั่นล่ะบ่แม่นรถเจ้าของครับรถข่อยก็บ่มีครับ โอเคคลิปนี้เก็บไว้สนิทก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ของเราดักกระขัดแม่ขอซ้อกุ้งช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนไม่โกงกันนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะไทยพาณิชย์ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดเพชรดาจะรักษานะคะไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาที่แชทเลยค่ะสวัสดีค่ะ